สวัสดีทุกคนอาหารการกินเราต้องพิถีพิถันไปเจอหนึ่งร้านเพื่อนเพกต้าพาไปที่บ้านฉางจังหวัดระยอง ชื่อร้านณดิน วันนี้เรามาร้านณดินนะจ๊ะบ้านฉางจ้า มีกาแฟเครื่องดื่มโรตีโอ้โหโรตีนี่เด็ดสุดร้องจะไปจะกินโรตีอยากกินโรตีอย่างเดียวเลยอาหารก็จะเป็นอาหารจานเดียวซะส่วนใหญ่วัตถุดิบเขาอะข้าวหรือว่าผักเส้นแล้วถ้าเป็นเมนูเนื้อสัตว์เมนูไข่โหขอบอกเลยเลิศร้านณดินอยู่ในตัวของบ้านฉางซึ่งปักหมุด จี พี เอส อะพาไปแน่นอนเป็นร้านอาหารที่มีลักษณะสวนเป็น open air แล้วก็มีเป็นคาเฟ่ด้วยห้องแอร์จัดน่ารักเครื่องดื่มก็คือคาเฟ่เลยกาแฟชาสมูทตี้โซดาใดๆไปกินมานะขอบอกว่าถ้าใครอยู่ใกล้อ่ะไปชิมเถอะแล้วคุณจะไม่รู้สึกเสียดายโอกาสร้องอยากไปอยากไปแต่ด้วยความที่ว่าเราอยู่ศรีราชาไงถ้าเราจะไปมีโอกาสที่ผ่านไปได้ไปกินแน่ๆเด็ดมากร้านเขาน่ารัก เปิดจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงเช้าถึงบ่ายสาม วันเสาร์ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น และวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันโอ้ร่มรื่นมาก ร่มรื่นมากข้างนอก ร่มรื่นของอร่อยเราจะไม่เก็บเอาไว้คนเดียว เมนูอาหารตอนนี้แนะนำนะนี้เลยหลายเมนูมาก ใครอยู่ใกล้ณดินบ้านฉางไปเด้อมีเวลาเปิดปิดตามวิดีโอเลย สวนโซนสวน อ่าน่านั่งนะ น่านั่งร่มรื่นต้นไม้เยอะมาก เมนูของร้านนะ โอ้เยอะแยะมากมายข้าวผัดสารพัดข้าวผัด อาหารทานเล่นเมนูทานเล่นโรตี ขนมปังหลายหลากเครื่องดื่มอร่อยเมนูเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายทั้งร้อนและเย็นเมนูเยอะแยะมากมายใครสนใจ เชิญบ้านฉางกาแฟร้านณดินนะจ๊ะ มุมกาแฟ ร้านณดิน สวยงาม
อันนี้มันก็เลยนิคมมาหน่อยก็ประมาณนั้นแหละยี่สิบกว่ากว่า
วินเทจเล็กๆ
ไม่ได้มาทางสุขุมวิทนะเลาะเลาะไอ้
บ้านฉางค่ะทุกคน
แล้วก็เลาะมาทางเลียบทะเล
ร่มรื่นสวยงาม อเมริกาโน่ น้ำผึ้งนะคะ โอ้ควันขโมงเห็นมาพร้อมกับทองม้วน กินไปแล้วคำหนึ่งอร่อย ชายอดน้ำค้างแมว โอ้ร้อนมากอะ โรตีกรอบหวานอร่อยอันนี้ก็เมนูน่ากินนะคะทุกคนโอ้ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากปลาปลา
อาหารที่เพื่อนๆสั่งแล้วถ้าจะนั่งนานเราสั่งบ้างดีกว่า
น่ากินว่ะเฮ้ย น้ำลายแบบไหลโจ๊กๆอ่ะโกโก้นะดินกาแฟส้มนะดินอันนี้ของร้อน โรตีใส่นม เราไม่เน้นน้ำตาล
และนมไม่มีน้ำตาล
ตื ดตืด โหน่ากินมาก
กลายสภาพเป็นส่วนหนึ่งของนมไปเรียบร้อยแล้ว
เมามาม่าผัดขี้เมา กะเพรา เป็ดพะโล้ กะเพราเป็ดพะโล้นะเนี่ย
มากเพราะว่าพะโล้มัน
หน้าตาแบบน่ากินเลยว่ะกะเพราเป็ดพะโล้ อืมโอ้ยมะม่วงสีทองกับดอกอัญชันสวยไหมสวยไหม สดจากต้นนะคะเจ้าของร้านภูมิใจนำเสนออ่ะห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน อยากไปกินโรตีอีกไปละบ๊ายบาย